ดีค่ะทุกทุกคน อีกแล้ว หลังจากเราทำบุญ ทำบุญทำบุญงานปริวาสกรรมมา เหน็ดเหนื่อยนิดหน่อย โอ้ มองเป็นปิ่นเผาแล้ว ขอแวะพักผ่อน ทานข้าวพักผ่อน กับร้าน กับร้านน่าจะเป็นนะคะทุกคน จังหวัดร้อยเอ็ดได้ จังหวัดร้อยเอ็ดเราก็มีที่ ท่องเที่ยวคาเฟ่เป็นคาเฟ่ คาเฟ่ คาเฟ่ ในจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะทุกคน น่าจะเป็น เราจะพาทุกท่านเข้าเยี่ยมชม คาเฟ่นี้กันเลยทีเดียว เข้ามาประตูแรกของเราเราจะเจอกับ แคมปิ้ง เป็นโซนแคมปิ้งนะคะทุกคน น่ารักอ่ะตะมุตะมิค่ะ เราจะมาดูกันช้าๆนะคะทุกคน ข้างหน้าจะเป็นโซน แคมป์ เข้ามาก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ เราก็จะมาเจอกับร้านกาแฟ ร้านกาแฟ แบบนี้เลย อันนั้นก็น่าจะเป็นหมานะคะทุกคน หมาน้อย ถ้าเราขึ้นไปข้างบนเราก็จะไปสามารถสั่งเมนู coffee โอ้คือสั่นเถอะวะ เมนู coffee ของเรานะคะ กาแฟนั่นเองนะ อันนี้ปลูกอิหยังวะ นี่น่าจะเป็นจุด ถ่ายรูปเช็คอิน น่าจะเป็นภาษาน อุสนว่า เราก็จะออกจากวัดก่อนนะคะ ช่วงนี้ขอ เข้า คาเฟ่ก่อนเด้อ เข้าคาเฟ่คาเฟ่ก่อนนะคะ ในร้านก็จะประมาณนี้นะคะ มีชั้นสองพร้อม โซนนี้น่าจะเป็นโซนเฮ็ดหน้าบ่ แล้วก็ จะเป็นโซน น่าจะเป็นริมเลนะคะทุกคนริมเลนะทะเลนะคะเบิ่งไปเบิ่งมาก็คืออยู่ดี ริมเลนะคะ ริมเลนะคะอ๋อจุดถ่ายรูปสวยงามมากไม่น่าเชื่อเลยว่าจะเป็นจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ เราจะเดินตามทางนี้ไปนะคะทุกคน เราจะย่องไปเบาๆนะคะ เพราะว่ากล้องเรามันจะสั่น ก็จะมีห้องน้ำสะอาดสะอ้าน เราก็จะเดินแบบเบาๆนะคะ เพราะว่ากล้องเรามันจะไม่มีกันสั่นนะคะ เราจะดูช้าๆอีกทีนะคะ แล้วก็จะมีน่าจะเป็นหมานะคะทุกคนเฝ้าทุกจุดนะคะ โซนนี้ก็น่าจะเป็นโซนฟาร์ม ฟาร์ม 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 ฟาร์มนะคะ และตรงนั้นก็น่าจะเป็นอ๋อก้อยอย่างนี้เลี้ยงๆสงสัยสิเป็นหอคอย หอคอย เราจะพยายามไม่ถ่ายไข่นะคะ แล้วก็จะมีน้ำตกอยู่ตรงนู้นนะคะ เป็นลำธารเล็กๆนะคะ เราจะพาทุกท่านเยี่ยมชมแกะก่อนนะคะ ขออนุญาตถ่ายทำนิดนึงนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นการให้อาหารแพะและปลานะคะ เก้าบาท วิตาเอ เอา เอาเข่าแล้วออกได้บ่นี่ เอา วิ สวัสดี วิยางกล้วยกล้วยมาบักหลายเลยบาททีนึง หุยบักหลายเลย แพะ แพะแกะ แพะแกะ แบ้ มันจะอยู่ในโซนเดียวกัน ฟ้าเฮียนมันสีแดง แพะแกะแบะ อันนี้คือแพะแกะแบะนะคะ เขาก็จะมีให้อาหารแพะแกะแบะยี่สิบบาท โอ้ สวัสดี โอ้ยเลียพร้อม สวัสดีครับ สวัสดี ชื่ออะไร โอ้ อุ้ยขี้ด้วย โอ้ยเงี้ยวพร้อม เราก็จะเดินข้ามสะพานไป เอ๊ะ เรามองไปตรงซุ้มซุ้มนั้นเหมือนใครนะ เอ๊ะเหมือนคนรู้จักจังเลย ก็จะเดินไปสอบถามนะคะว่าอาหารอร่อยหรือเปล่า อืมก็จะประมาณนี้นะคะเด้อ ใครที่อยู่ร้อยเอ็ด แนะนำว่า น่าจะมาถ่ายรูป งามอยู่ดีพี่น้อง งามอยู่บ่ไกลจากตัวเมืองปานใดดอก อันนี้น่าจะเป็นเด็กเสิร์ฟ เช้าเสิร์ฟ แม่มึง โอ้ตกตกเกือบ สวัสดีสวีดัต หน้าตาคุ้นๆ
สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวคุณธัญญามาใครคะ
<laughs>
คุณหมอสวัสดีหน่อย
มาผู้เดียว
หมอสวัสดีหน่อย
สวัสดีครับ
อ๋อวันนี้พอดีมาถ่าย เอ็ม วี
บุย
พอดี พอดี
มากินข้าวกันสองคนมาสั้น
แมน
โอ
มากับคุณหมอสองคนพอดี้มาถ่ายโฆษณาขายน้ำหอม จะได้ไปกินข้าวกันค่ะ
อัน ซีมน้ำเนี่ยเปียง
เอาเชิญดีแหละเพราะท่านเห็นเอาคุณธัญญานั่งก่อนหรือคุณจะไปรีวิวต่อแล้วค่อยมากินก็ได้นะ
ว่านักกินก็ตาเสียบแท้ท่าน
แซ่บป่ะหมอ
เฮ้ยมึงก็ตอดเงาสิเออมึงก็บอกเขาหน่อย
คุณมาใครธัญญาคุณมาใครบอกเอาดี
ย่างมาคนเดียว
ๆย่างมาคนเดียว
ใช่
ไม่น่าเชื่อคุณธัญญาจะมาคนเดียว
ย่างมาคนเดียวนะ
เอ้ยเดี๋ยวเฮาเนี่ยกินเป็นกับหลายอย่างหลายเนี่ยมันยังแนวเมนูคุณหมอสั่งได้ว่าพอดีมีเจ้ามือมาแต่ทางไกลฝากมาดูแล
เบ้อ
เจ้าของผลิตภัณฑ์น้ำหอมนี่เอง
อ๋อคือดี
พี่เลยใครพูดมาถ่ายโฆษณาพี่น้ำหอมเต็มกระตา
เจ้
แบงค์ให้ของบ่
ใคร บอก
อะไรอะ
ว่ามันแบรนด์ของเจ้าของ ตรงนี้จะเป็นรอบๆ เราจะถ่ายเราจะหยุดการถ่ายทำไว้นะตรงนี้นะคะเพราะว่าเราเห็นแนวกินแล้ว น่ากินเป็นอย่างมาก เราก็จะสะดวกมาก ขนาดเขาเพิ่นไม่เอิ้นเราก็จะนั่งกินนะคะ เอาทางทางพุ่นเป็นอิหยังวะ เป็นเตียง เป็นโซนอิหยังเกาหลีบ่ เอ้ เราคือบ่เฮ็ดได้คือเพิ่นวะ ของเพิ่นคือบ่สั่นคือบ่พังวะ นี่แหม
นั่นแหละ
ขอบสระแหม ขอบสระมันคือบ่พัง มันเป็นหินอิหยัง โอ้ ลูกรังตั่วหนิ
ต้องหลังดีบ่บดอัด
อ้อ เอ้ย ก็ญ้อนมันบ่พังล่ะ
มามาคุณธัญญากินข้าวหรือยัง
<coughs>
เดี๋ยวค่อยกลับ
สะดวกมากเลย ค่ะ <laughs> สะดวกมาก ขอบคุณสำหรับการเอื้อนในการกินครั้งนี้ <chuckles> โอ้ ขอจบไลฟ์ไปก่อนนะคะทุกคนกับอาหารเมนูมากมายหลากหลายเสียเหลือเกิน ขอเวลารับประทานอาหารแป๊บหนึ่งนะคะ โอ้ เราจะขอจบไลฟ์ไปก่อน เราจะเจอกันใหม่ในไลฟ์ต่อไปเลยนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ ชอบมาก